สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆนะคะ เกี่ยวกับการเช็ดหน้าทำความสะอาดหน้าด้วยของที่มีอยู่ใกล้ตัวแล้วก็เป็นสมุนไพรซึ่งหลายๆคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ รับรองว่าได้ผลในงบประมาณที่จำกัด แม้ว่าจะเป็นหนูๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ก็สามารถที่จะเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะคะ อันนี้ แต่งหน้าแบบเป็นคนไม่ได้แต่งหน้าเยอะนะคะ แต่งหน้า เบาๆไปทำงานนะคะ แล้วก็กลับมาแล้ว แล้วก็ ตอนเดี๋ยวกำลังจะอาบน้ำนะคะ ก็เอาเป็นว่าหนูๆนักศึกษาคนไหนที่ไม่มีสตางค์หรือว่ามีงบประมาณน้อยนะคะ ในการซื้อ cleanser ต่างๆ หรือว่าอะไรก็ตามที่มาใช้ล้างหน้าค่ะ แล้ว เราอยากประหยัดงบนะคะ สิ่งนี้ช่วยได้นะคะ สิ่งนี้นั่นก็คือหลายคนอาจจะเห็นขวดวางอยู่นะคะ ขวดใหญ่มาก <laughs> อันนี้เป็น พอดีขวดเก่ามันหมดแล้วอะนะคะ ก็เลยเพิ่งไปถอยขวดใหม่มา อันนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวธรรมชาติ สังเกตว่า ไม่รู้มองเห็นไหมเนี่ยค่ะ สังเกตว่ามัน 100% เลยนะคะ แล้วที่สำคัญก็คืออยากจะบอกว่ามันต้องเป็นน้ำมันมะพร้าวธรรมชาติที่มัน สกัดเย็นนะคะ ตัวนี้จริงๆถ้าจะให้ดีต้องใช้สกัดเย็นนะคะ วิธีสังเกตว่า น้ำมันมะพร้าวที่ดีเป็นยังไงนะคะ เอาเป็นว่าเวลาเปิดมาเนี่ยก็คือ 1 เลยไม่มีกลิ่นเหม็นหืน อันที่2คือไม่มันจะไม่หนืดมากนะคะ แล้วก็ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของมะพร้าวนะคะ อันนี้มันมีจุกนิดนึงนะคะ ตัวนี้ซื้อมาเอาเป็นว่ายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นแต่ว่าที่ตัวเองใช้ก็คือไม่เน้นยี่ห้อค่ะ แต่ว่าเน้นว่าขอให้มันสะอาดแล้วก็มันน่าเชื่อถือแล้วที่สำคัญคือเป็นแบบสกัดเย็นนะคะ ทำไมเราต้องใช้น้ำมันมะพร้าวน้ำมันหมูก็มีไม่ใช่หรอ <laughs> น้ำมันมะพร้าวเป็นน้ำมันที่สกัดจากพืชนะคะ แล้วก็ จริงๆเขามีคุณสมบัติมากมาย เดี๋ยวจะค่อยๆมาทยอยเล่าสู่กันฟังอีกเรื่อยๆนะคะ แต่เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ย จะมา ใช้ในเรื่องของการล้างเมคอัพล้างเครื่องสำอางออกไปก่อนได้แล้วนะคะ จริงๆจริงๆตัวเองจะใช้ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ถ่ายใส่ขวดพลาสติกเล็กๆ หรือขวดแก้วก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นขวด cleanser เก่าเราก็ได้ แล้วก็ ใช้มันจะสะดวกกว่านะคะ แต่ว่าพอดีตัวนี้เพิ่งได้มานะคะ แล้วก็ใช้กับสำลีธรรมดาค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างด้วยอะไรมาเลยนะคะ ยังแบบว่า ยังมีร่องรอยของลิปสติก ยังมีร่องรอยของเครื่องสำอางอยู่นะคะ ก็ได้สำลีแล้วนะคะ ก็วิธีการก็คือถ้าเกิดเราไม่สะดวกนะคะ จะหาถ้วยเล็กๆมาแล้วเราก็มาหยอดใส่นิดนึงก็ได้ เราใช้สำลีชุบลงไปก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวเองถนัดแบบหยอดแบบนี้มากกว่านะคะ นิดเดียวค่ะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือวิธีการเพื่อนๆเทใส่ตัวนี้ นิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วเราก็ใช้สำลีชุบลงไปนะคะ จะสตาร์ทจากตาก่อนนะคะ ก็จะเริ่มจากตา คือเป็นคนที่ถ้าไม่ได้ออกงานอะไรแบบเป็นทางการมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุ๊ยตายสำลีติด ก็จะไม่ใช้มาสคาร่าหรือ blush on จริงๆเป็นคนถ้าเกิดไม่ได้ไปไหนอะค่ะ ก็คือไม่แต่งหน้าเลย หน้าสดเลย เพราะว่ามีความรู้สึกแต่งหน้าแล้วหนักหน้า <laughs> นะคะ แต่ว่าอันนี้มันไปทำงานเนาะ มันก็ยังต้องเจอผู้เจอคนจะให้เห็นหน้าสดก็จะเกรงใจไปนิดนึง <laughs> ก็แปะเขาไว้สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยๆซึมซับเขาออก ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ใช้มาสคาร่านะคะ เวลาที่เราเอาออกมาเนี่ยจะเห็นชัดมากเลย อย่างตัวเนี้ยจะเห็นรอยละ เห็นไหมคะว่ามันเป็นรอยแป้งออกมาเลยอะนะคะ ซึ่งถือได้ว่ามันสะอาดนะ เราว่าโดยส่วนตัวเราว่ามันสะอาดกว่าไปเสียตังค์ซื้อ cleanser แบบราคาแพงๆอะนะคะ นี่เห็นไหม แบบชัดเลยนะคะ นี่มาเป็นปื้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นความสกปรกไหม <laughs> นี่คือสารเคมีที่อยู่บนหน้าเรา <laughs> เราต้องเอามันออกนะคะ ก็ ทำให้มัน พอจากตาเสร็จก็มาที่ปากนะคะ จากปากเสร็จก็ค่อยๆกระเถิบมาที่หน้าผาก นะคะ หน้าผาก แล้วค่ะ แล้วก็ ค่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆ เห็นไหมว่ามันใช้ได้ผลจริงๆ หน้าอาจจะแบบดูเหมือนมันนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวน้ำมันมะพร้าวมันจะช่วยให้ความชุ่มชื่นกับผิวหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆซับหน้าออกไปแล้ว แล้วก็ เรายังรู้สึกไม่สะอาดนะคะ หลายๆคนก็ อาจจะมี cleansing ตัวอื่นมา ทับอีกก็ได้ แต่โดยส่วนตัวเนี่ย ตัวเองใช้ตัวนี้แล้วก็ โฟมล้างหน้าปกติธรรมดาก็ออกแล้วนะคะ เดี๋ยววันไหนที่แต่งหน้าแบบจัดๆออกงานนะคะ เดี๋ยวมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าต่อให้แบบเมคอัพที่มันแบบ ปังมากมาย แต่ว่าน้ำมันมะพร้าวเอาอยู่ เห็นไหมนอนดึกมากนะคะ ช่วงนี้งานเยอะมาก เสียงก็ไม่มีนะคะ แพนด้าก็มาทันที นี่นะคะ โอเคแล้ว สะอาดเลย หลังจากนั้นเราก็ใช้สำลีเช็ดอีกนะคะ เช็ดจนกว่าสำลีเนี่ยมันจะไม่มีอะไรแล้ว คือสำลีสะอาดเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นนะคะ อีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ ไปล้างหน้าแป๊บหนึ่ง มาแล้วค่ะ เห็นไหม หน้าสดมาก <laughs> ก็คือเอาเป็นว่า สะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ หลังจากนี้ก็คือเพื่อนๆก็ไป บำรุงสุขภาพผิวได้เลยตามที่ เพื่อนๆ process กระบวนการในการบำรุงยังไงนะคะ ก็ ทำได้เลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ถ้าเกิดใคร เห็นว่าข้อมูลตรงนี้มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ เอาไปใช้ทำตามได้เลยนะคะ ไม่มีลิขสิทธิ์ ไม่มีห่วงใดๆทั้งสิ้น เอาเป็นว่าเห็นว่าเป็นข้อมูลที่ดีนะคะ ยังไงก็ฝากบอกต่อ แล้วก็ฝากแชร์คลิปกันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีสาระดีๆมาบอกกันเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย